ถ้าความนิดนึงก็คือว่าสามเดือนก่อนที่คุณพ่อจะเสียเนี่ยท่านเป็นไข้ต่ำๆตลอด แต่โรงพยาบาลไหนก็หาสาเหตุไม่ได้ว่าเพราะอะไรถึงได้เป็นไข้ต่ำๆตลอดแล้วก็รักษาไม่ได้
อือฮึ
เมื่อ เปลี่ยนโรงพยาบาลไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็ หาสาเหตุไม่ได้เขาก็ต้องตรวจ ทางการแพทย์หลายแบบ
ตรวจใหม่ต้องเริ่มใหม่ตลอดอืม
หลายแบบ ซึ่งการตรวจเหล่านี้มันก็ทำให้ร่างกายเรา
สุดนะ
ทรุดลงได้เหมือนกันใช่ไหมท่านก็เลยอ่อนแอลงเรื่อยๆจากที่เป็นไข้ต่ำๆก็อ่อนแอภูมิต้านทานก็ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเชื้อโรคเข้าตัวได้สบาย
อืม
<laughs> ก็เลยติดในกระแสโลหิต เมื่อติดในกระแสโลหิตก็คือเข้าไปสู่อวัยวะภายในหลาย ๆ อัน
อย่างรวดเร็วเลย
อย่างรวดเร็ว ซึ่งถ้าตับไตไม่ทำงานก็ ก็คงต้องเสียคุณพ่อไป
วินาทีที่เรารู้ว่าท่านเสียชีวิตแล้วเนี่ยสิ่งที่ทิมคิดแล้วก็กังวลมากที่สุดคืออะไร
ยังยังไม่ค่อยเชื่อนะตอนนั้นก็รู้สึกชาๆยังไม่เชื่อเท่าไหร่แต่ว่า
อือฮึ
ตอนนั้นห่วงแม่มากกว่า
อือฮึ
เพราะว่า ผมทราบถ้าเกิดคุณพ่อเสียจริงๆเนี่ยมันเป็นช่วงที่กระทันหันมาก ทั้งน้องชายทั้งทั้งคุณแม่ตอนนั้นก็ก็ห่วงคุณแม่ก็เลยรีบบินกลับมา
อือฮึ คุณแม่ ถ้างั้นสิ่งที่กังวลที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของ ความห่วงใยคุณแม่และก็น้องชาย
ครับเพราะว่าถ้ากระทันหันอย่างนี้มันยังไม่ได้ทำใจ
นะคะ ในวันที่คุณพ่อเสียเนี่ยทิมอยู่ที่ไหนส่วนไหนของอเมริกาคะ
ผมผมเรียนที่บอสตันเนี่ยแล้วก็แต่บอสตันไม่มีเที่ยวบินที่ตรงจากบอสตันมาที่กรุงเทพ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องแวะที่ที่นิวยอร์ก
ส่วนใหญ่ก็จะต้องไปขึ้นเครื่องที่นิวยอร์กหรือว่า
ใช่ใช่เพราะว่านิวยอร์กกับกรุงเทพตอนนั้นยังมีเที่ยวบินตรงอยู่
อือฮึ
แต่ว่าถ้าถ้าเป็นบอสตันเนี่ยเขาจะไม่มีบินตรงก็ต้องรออยู่ดี
แล้วรู้ได้ยังไงใครเป็นคนแจ้งข่าวว่าคุณพ่อเสีย
คุณอาคุณอาที่เป็นน้องชายของคุณพ่อโทรมาบอกว่าคุณพ่อเสียแล้ว
อือฮึ
ผมก็เลย เหมือนในหนังได้เลยฮะคือวิ่งออกมาจากอพาร์ตเมนต์ไม่ได้เอากระเป๋าอะไรมาเลย ก็คือมีเสื้อเสื้อนอกตัวหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็วิ่งอพอไปถึงสนามบินก็ตัดหน้าคนนั้นบอกว่าผมมี emergency ขออนุญาต
อือฮึ
ฝรั่งเขาก็ดีใจดีนะฮะเขาก็ให้ผมลัดคิว แล้วก็ซื้อตั๋วใบแรกแล้วก็บินจากบอสตันไปที่นิวยอร์กแล้วก็นิวยอร์ก
ที่นิวยอร์กพอมาถึงนิวยอร์กแล้วมี flight ทันทีที่จะกลับเมืองไทยไหมคะ
เออไม่มีครับ ก็ต้องต้องรอแป๊บหนึ่งแต่พอ
อือฮึ
กลับเข้ากลับเข้ามาเนี่ยพอดีวันนั้นเป็นวันที่มีประเทศไทยมีรัฐประหารพอดี
อืม
ก็เลยล่าช้าไปหน่อย พอไปถึงปุ๊บเป็นคนไทยที่มาจากนิวยอร์กเขาก็ กักตัวไว้พักหนึ่งก็ทำให้ไปงานศพคุณพ่อช้าอีกนิด
กลับยังไงอะคะถึงถูกกักตัว
บินของ ของรัฐบาลไทยตอนนั้น เป็นเครื่องบินของรัฐบาลไทยตอนนั้นพอดีมี กลุ่มคนของรัฐบาลไปประชุม ยู เอ็น ที่นิวยอร์ก ซึ่งถ้าเกิดผมไม่กลับทริปนั้นเนี่ยก็ต้องรออีกสองสามวัน
ค่ะ
ผมก็เลยตัดสินใจกลับมากับชุดนั้น
ถ้าหากคุณผู้ชมจำได้ในช่วงที่มีรัฐประหารเนี่ยนะคะจะเป็น ช่วงหนึ่งที่มีเครื่องบินของอดีตท่านนายกรัฐมนตรีที่จะต้องส่งกลับมาเมืองไทย ถ้าจะเดาไม่ผิดนักก็คือน้องทิมอยู่ในเครื่องนั้นที่ส่งกลับจากนิวยอร์กเพื่อที่จะกลับมาเมืองไทย
ครับ
คุณอยู่ในเครื่องนั้นกี่คน
เอ่อน่าจะยี่สิบสามสิบคนนะก็คือข้าราชการประจำ
ทั้งหมดก็คือมีส่วนในเรื่องของข้าราชการยกเว้นคุณเป็นเด็กคนหนึ่งที่ถูกฝากกลับมาในเครื่องนั้น
ครับ ครับ ใช่ใช่
ลงที่ไหนคะสุวรรณภูมิดอนเมือง
ไม่ใช่ที่ กองทัพอากาศที่สนามบินของกองทัพอากาศ
ค่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้นถึงถูกกักตัว
ก็ ก็ต้องอยู่พอดีเขาก็พอมันมีเหตุในประเทศไทยเขาก็ใครเข้าเขาก็ต้องสกรีนเป็นธรรมดานะฮะ
ค่ะ
เขาก็ถามว่าทำไมเป็นนักเรียนแล้วทำไมมากับไฟล์นี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ก็อธิบายให้ฟังว่าคุณพ่อผมเพิ่งเสียแล้วก็ ตั้งใจที่จะกลับมาไปงานศพท่านให้
ให้ทันอือฮึ
เร็วที่สุดได้ที่เป็นได้เพราะฉะนั้นเขาก็ฉะนั้นเขาก็ไม่ว่าอะไร
กักอยู่นานไหมคะ
ก็เลย อ่าสี่ห้าชั่วโมงได้ ก็สายนิดหน่อยแต่ก็ยังทันนะ
ทันไหม
ทันได้
โอเค
ก็ยังทันงานศพคุณพ่อ
เมื่อมาถึงงานศพ แล้วความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างจากที่ก่อนที่จะขึ้นเครื่องเราก็ยังรู้สึก ถ้าจะบอกว่ามึนๆชาๆ
ชาชาอยู่มันยังมึนๆนะ
มันมันเป็นความจริงหรือเป็นความฝันมันกำลังมึนๆอยู่พอมาถึงและถึงงานศพจริงๆแล้วรู้สึกยังไง
ใช่ รู้สึกว่าต้องเข้มแข็ง ที่สุดเท่าที่จะเท่าที่จะทำได้นะ เพื่อที่จะไม่ให้คนอื่น ถ้าเกิดคุณอย่างคุณแม่อย่างเงี้ยถ้าคุณแม่เห็นว่าผม ท่านเองก็รู้สึกอ่อนแออยู่แล้วหรือว่าเสียใจอยู่แล้วเห็นผมเสียใจก็จะเป็นภาระให้ท่านเปล่าเพราะฉะนั้นก็เลย เหมือนกับ
เหมือนเราต้อง
บังคับให้ตัวเองเป็นเสาหลักเองไม่รู้เขาต้องการหรือเปล่าแต่ก็พยายามให้ทำให้เป็นเสาหลักของของตระกูลของครอบครัวให้ได้เพราะมันกระทันหันมากยังไม่มีใครอยากจะเชื่ออย่างเงี้ย
มันมาโดยอัตโนมัติความรู้สึกแล้วก็การแสดงออกแบบนั้น
ครับครับ ใช่ใช่
นะคะมันมาเองโดยอัตโนมัติโดยเขาเรียกว่ามันมาจากสามัญสำนึกของการเป็นลูกผู้ชายแล้วก็เป็นลูกคนโตอีกด้วยนะคะทีนี้มาคุยในเรื่องของธุรกิจของคุณพ่อในวันที่ท่านจากไปกระทันหันอย่างนั้นเนี่ยธุรกิจตอนนั้นเป็นยังไง
ผมทราบนิดๆหน่อยๆว่าท่านกำลังเริ่มทำหมายถึงว่าเริ่มเอาเครื่องจักรมา
อือฮึ
ประกอบการเริ่มหาทีมงานเริ่มอะไรอย่างนี้ แล้วก็ทราบว่าคงต้องมี การกู้ยืมที่จะเป็นทุนในการจดทะเบียนบริษัทอยู่บ้างแต่ไม่ทราบจำนวนว่ากี่หลักว่าเยอะแค่ไหน
อือฮึ ค่ะ แล้วจำนวนมาทราบตอนไหน
มาทราบตอนที่งานศพเพราะว่ามีมีรู้สึกจะเป็นคนของแบงค์หรือว่า พนักงานตัวเองมากระซิบบอกว่า ชื่อผมมันชื่อผมเป็น collateral ในนั้นหรือว่าเป็นผู้ค้ำประกันในนั้นด้วย
อือฮึ
ซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นก็
ด้วยหน้าที่
เต็มใจแล้วก็มีความสุขที่จะทำต่อความฝันของคุณพ่อต่อให้เสร็จ
อือฮึ
พอทราบว่า เป็นหนี้จำนวนเยอะพอสมควร แล้วก็ คิดว่ายังไงก็ต้องทำต่อให้สำเร็จให้ได้
จำนวนที่เยอะพอสมควรเนี่ยทราบว่าเท่าไหร่ในงานศพถูกไหมคะ
ครับเก้าหลัก
บอกได้ไหมคะเป็นจำนวน
ประมาณเก้าหลักนะครับ
เอาเป็นเก้าหลักเป็นเกณฑ์กันละกันนะคะ
ครับ ก็ถือว่าเยอะสำหรับเด็กอายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะ
เห็นเก้าหลักแบบนั้นถือว่าถือว่าเยอะอ่ะตัวเองยังบอกว่าเยอะเครียดไหมคะตอนนั้น
พยายามนึกกลับไปผมไม่เครียดเลย
อือฮึ
เพราะว่ามันไม่มีเวลา <laughs> ให้มานั่งเครียดใช่ไหมครับผม ผมเชื่อตลอดว่าปัญหามีไว้ให้แก้ไม่ได้มีไว้ให้กลุ้มนะ
อือฮึ
เราคิดว่าปัญหามันเยอะมากแต่ไม้เต็มไปมือจนหมดจน ไม่อยากที่จะเสียเวลามานั่งกลุ้ม ก็อาจจะมีท้อแท้บ้างแต่ว่าก็ตั้งใจ แก้ไปเรื่อยๆด้วยความที่ยังเด็กก็ข้อดีผมคิดว่าตาบอดไม่กลัวเสือ คือผมยังไม่เคยเห็นรู้ไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นอะไรบ้างก็
ว่าเลขเก้าหลักมันมากมายขนาดไหน
ก็คลำไปเรื่อยๆทำไปตามสัญชาตญาณที่บอกว่าทำได้
โรงงานที่คุณพ่อได้ลงลงทุนลงแรงในการทำเนี่ยทำอยู่นานไหมคะจนถึงวันที่ท่านเสียชีวิต
สองเดือน ก็คือเพิ่งเริ่มเริ่มจริงๆเลย
No จริงเหรอ นี่ที่คุยกันนึกว่าคุณพ่อเริ่มมาได้สักปีหนึ่งแล้ว
ไม่
หมายถึงเพิ่งเปิดหมาดๆเลยสองเดือน
เริ่มจากศูนย์เริ่มจากติดลบไม่ใช่เริ่มจากศูนย์
ติดลบที่ว่าต้องบอกว่านั่นคือวิกฤตที่ทีมจะต้องเจอเรียกสติกลับมายังไงเรียกความเข้มแข็งมาจากไหน
ใช่ใช่ใช่ มองกลับไปตอนนี้นี่กลัวเลย <laughs> แต่ว่าอย่างที่เรียนตอนนั้นก็คือว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็น ลูกชายคนโต แล้วก็ สถานการณ์สร้างวีรบุรุษอย่างเงี้ยมันคือมันต้องต้องมันไม่มีทางเลือกครับไฟบังคับ ยังไงก็ต้องขึ้นชก
นะ ไม่มีทางเลือกไม่มีช้อยส์เลยแม้แต่ข้อเดียว
ใช่ ไม่มี ก็คือปิดไม่ใช่ไม่ใช่ช้อยของผมเพราะว่าหนึ่งผมเชื่อใน อุตสาหกรรมนี้ผมเชื่อในอุตสาหกรรมเกษตรแล้วก็ จริงๆก็คือรักคุณพ่อมากแล้วก็อยากจะนี่คือความฝันของท่านถึงท่านจะไม่อยู่แต่ว่าเชื่อว่าท่านยังมองดูอยู่
อือฮึ
ก็พยายามทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้
สานต่อ
สานต่อให้ได้
คือสิ่งเดียวที่เราคิดในในวันนั้น
คือคำว่าปิดไม่ได้อยู่ในหัวตอนนั้น
นะคะถามจริงๆจาก จากความรู้สึกของลูกผู้ชายคนหนึ่งนะเคยร้องไห้ไหมคะ
ห้านาทีจากตอนที่ทราบว่าคุณพ่อเสียมาจนถึงตอนนี้เนี่ย ผมว่าร้องไปห้านาทีมันยังไม่มีเวลาร้องบางทีเดี๋ยวอาจจะร้อง <laughs> เมื่อมันผ่านไปจนไม่ไม่กังวลใจเรื่องอะไรแล้วก็อาจจะร้องตอนนี้มันยังไม่ไม่รู้สึกก็
ไม่ไม่ไม่มีช่วงเวลาให้คิดเลยอ่ะ
คิดถึงมากแต่ว่ามันมันไม่มีเวลา ร้องตอน งานเผาศพอะตอนที่งานเผาศพก็นั่นคือพ่อเราอยู่ในกองไฟ
เท่านั้นเอง
แล้วก็หยุด
ถามจริงๆจากหนี้ทั้งหมดเก้าหลักเนี่ยเคลียร์ยังไง
ก็ในบริษัทยังมีทรัพย์สินอยู่ ทรัพย์สินเหล่านี้ถ้าเอาสมองเข้าไปเอาเทคโนโลยีเข้าไปเนี่ยนะครับ
อือฮึ
มันก็กลายเป็นมูลค่าได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ขายได้ พอพอสิ่งที่คุณพ่อทิ้งไว้เนี่ยเอาสมองเข้าไปทำให้มันเกิดเป็นทรัพย์สินขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
มีสินค้าขึ้นมามีอะไรขึ้นมาเนี่ยมันขายได้
เราขายให้ใครคะ
ขายกับผู้ถือหุ้นอีกคนนึงเป็นชาวญี่ปุ่น
อืม
ก็เลยแบ่งกัน เจ็ดสิบ สามสิบ แล้วก็มีเงินก้อนหนึ่งเข้ามาที่จะใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนนะครับพูดง่ายๆ
ค่ะ
เพื่อที่จะทำให้บริษัทมัน
ยืนอยู่ได้
เดินต่อไปได้ในอนาคต
อือฮึมันเหมือนกับว่า การที่จะล้างหนี้จากเลขเก้าหลักเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ดูเหมือนว่าทีมเนี่ยทำทุกอย่างให้มันเห็นว่าง่าย เอาของที่เรามีอยู่แล้วคิดอ่ะมันไม่มีตัวเลือกของที่เรามีอยู่ในบริษัทนั่นแหละ
ครับ
ก็คือขายให้กับ ให้กับบริษัทต่างประเทศได้มีส่วนเข้ามาอยู่ในบริษัทเรา
ครับ
สิ่งที่ทีมคิดเนี่ยทึ่งมากต้องบอกว่าทึ่งมาก อันนี้ขอขอชื่นชมทีมงานเก่งด้วย
ไม่เลย ยังเด็กอยู่อะ เก่งฮะ
ต้องบอกว่าอันนี้เห็นด้วยกับทีมงานที่คุณพ่อเลือกมา
ครับ
เป็นทีมงานที่มีความผูกพันกันมากทีเดียว
ครับ
ถึงได้ทำได้ขนาดนี้
ครับ
เก้าหลักกับสิ่งที่ตัวเองคิด ขายแล้วเสร็จแล้วนี่จบเลยไหม
ก็เอ่อถ้าไม่ทำอะไรกับมันมันก็ไม่จบฮะเพราะฉะนั้น ทุบหม้อข้าวไปแล้วฮะคือไม่ไม่คิดจะเดินถอยหลังท้าความนิดนึงฮะคุณพ่อท่าน มีความชอบ มีวิสัยทัศน์ว่าการเกษตรของประเทศไทยจะไม่แพ้ที่ไหนในโลก
อือฮึ
ท่านก็ทำงานเกี่ยวกับการเกษตรมาตลอดชีวิต
มาตลอดค่ะ
ครับท่านเกษียณ คือลาออกจากงานประจำที่เป็นบริษัทเอกชนทั่วไป
ค่ะ
เพื่อที่จะมาพักผ่อน
อือฮึ
พักผ่อนได้ประมาณสองเดือนทำงานมาตลอดเนี่ยมันเบื่อนะถ้าถ้ามันไม่มีงานทำ ท่านก็เลยบอกเอออยากจะทำเองเพราะเชื่อว่า
อือฮึ
ธุรกิจการเกษตรถ้าเพิ่มมูลค่าได้เนี่ยมันจะกลายเป็นธุรกิจหลักของประเทศคราวนี้เนี่ยอุตสาหกรรมข้าวนี่คงไม่มีใครเถียงว่าเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศ
ของบ้านเราค่ะ
ซึ่งในการที่จะเอาจากข้าวดิบ เข้าโรงสีแล้วก็ให้มาเป็นข้าวที่เรารับประทานกันเนี่ย
อือฮึ
มันมี by product หรือว่ามีสินค้าเสริมเหล่านั้นมากมายไม่ว่าจะเป็นจมูกข้าว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรำข้าว
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นแกลบสิ่งพวกนี้ไม่ไม่อยากให้มันสูญเสียไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ
รำข้าวเนี่ย ปกติในอุตสาหกรรมไทยก็คือให้สุกรรับประทานหรือว่าให้เป็นอาหารสัตว์ไป
อือฮึ เราเลี้ยงเราเลี้ยงอาหารค่ะเราเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดไปเรื่อย
ก็คือ ใช่ซึ่งราคามันก็จะสี่ห้าบาทเพราะมันไม่มีการ
กิโลนึงก็จะ
เพิ่มมูลค่าอะไรเงี้ย
อือฮึ
ซึ่งในรำข้าวเนี่ยมันมีน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพมาก ซึ่งเป็นตัวลดคอเลสเตอรอลในในหัวใจเวลาที่มันมีไขมันในเส้นเลือดมันสามารถเหมือนกับ
ในเส้นเลือดอือฮึ
มองภาพเหมือนกับว่ามันไปถูตาม หลอดหัวใจเราได้ให้มันหายไป
หลอดหัวใจหลอดเลือดนะคะ
ซึ่งต่างชาติเนี่ยเขานิยมทานกันมานานโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่น
อือฮึ
ประเทศญี่ปุ่นนี่ชอบอะไรที่เกี่ยวกับข้าวมาก พี่หนุ่มแหม่มคงสังเกตเวลาไปกินอาหารญี่ปุ่นจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ชาข้าวคั่วคือเขาชอบกลิ่นมันนะ
หอมมาก
มันหอมมันซึ่ง
อืม
คุณพ่อคิดว่าทำไมต้องให้ สุกรกินในราคาที่มันไม่มีการเพิ่มมูลค่าถ้าเราเอาสมองเข้าไปเราเอาเทคโนโลยีเข้าไปสกัดน้ำมันออกมาให้มันเป็นมูลค่ามันเป็นน้ำมันที่ดีต่อหัวใจที่ดีต่อผิวพรรณต่อสุขภาพนะฮะ
ค่ะ
ประกอบกับภาวะว่า น้ำมันปาล์มหรือว่าน้ำมันถั่วเหลืองที่มันมีอยู่ในตลาดทั่วไปเนี่ยมันเอาไปทำเป็นไบโอดีเซลได้
อือฮึ
หมายความว่าเอาไปทดแทนกับน้ำมันที่ ใช้ในอุตสาหกรรมได้ เพราะฉะนั้นราคามันขึ้นตาม ปีที่แล้วไม่รู้ไม่ทราบว่าพี่หนุ่มแหม่มจำได้หรือเปล่าที่ราคาน้ำมันขึ้นไปร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
โอ้โหตอนนั้น
แล้วน้ำมันปาล์มขาดตลาดต้องตุนกันเป็นที่กระทรวงพาณิชย์ต้องออกมานั่น
เพราะทุกอย่างขึ้นตามกันหมดเลย
ไม่เอาขึ้นตาม
อือฮึ
มันเป็นโลกาภิวัตน์นะฮะโลกมันเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
คราวนี้น้ำมันรำข้าวเนี่ยมันเป็นวัตถุดิบที่หาได้ภายในประเทศ
อือฮึ
ถั่วเหลืองต้องไปเอานำเข้ามาจากบราซิลก็ดีจากจีนก็ดีจากอเมริกาก็ดี ถ้าเรามีอยู่ตรงนี้อยู่ทำไมเราไม่มาเพิ่มมูลค่ามันแล้วก็ส่งออก
ของที่เรามีอยู่แล้ว
ใช่
รำข้าวจากเม็ดเล็กๆจะเอาไปสกัดเป็นน้ำมันยังไงเพราะโดยส่วนใหญ่ก็จะเห็นเลี้ยงสัตว์ หมูหมากาไก่ไปเรื่อยอือฮึ
ครับ คือ รำข้าวเนี่ยจริงๆเป็นผง ซึ่งเกิดมาจากการฉีข้าวการกระเทาะเม็ดข้าว
ค่ะ เออเศษเหลือ
มันจะเป็นผงทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คราวนี้ในผงเหล่านี้เนี่ยถ้ามันมีการ เพิ่มน้ำหรือว่าเพิ่มสารเคมีบางสิ่งบางอย่างเข้าไปเนี่ยมันสามารถที่จะดึงน้ำมันที่มันอยู่บนผิวของไอ้เม็ดผงผงผงเหล่านั้นนะฮะ
อือฮึ
ออกมาให้มันเป็นน้ำมันได้ ซึ่งถ้าถ้ามันเป็นผงผงธรรมดาที่เห็นสุกรกินหรือว่าไก่กินเนี่ย มูลค่ามันก็จะไม่เกินสามบาทสี่บาทห้าบาทหกบาทเจ็ดบาทแปดบาทก็คือต่อกิโลซึ่งนี่คือสิ่งที่โรงสีที่ชาวนาได้
ต่อกิโล ค่ะ ปัจจุบันนี้นะราคาค่ะ
ใช่ใช่ แต่เมื่อถ้าผม ใช้สมองแล้วก็ใช้เทคโนโลยีต่างๆในการ
อือฮึ
ดึง น้ำมันที่มีประโยชน์นั้นออกมาจากผงนั้นได้เนี่ย
อือฮึ
มูลค่ามันเพิ่มได้เพราะว่าการที่คิดมูลค่าไม่ได้คิดมาจากต้นทุนเท่าไหร่มันคิดว่า เราทำประโยชน์อะไรให้กับลูกค้ามากกว่า ซึ่งลูกค้าเขาก็เห็นคุณค่าตรงนี้ว่า เอ่อเรื่องของสุขภาพเขาก็ดีเรื่องของสุขภาพหัวใจเขาสุขภาพผิวพรรณสุขภาพจิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อือฮึ
รำข้าวมีประโยชน์หลายอย่างที่ที่จะสามารถทำต่อไปได้แทนที่จะ ให้มันหยุดอยู่ที่คิดนี่นี่คิดในแค่แง่ของประเทศนะ
ค่ะ
แทนที่จะให้มันหยุดอยู่ที่แค่สามสี่ห้าหกเจ็ดบาทเนี่ยก็ทำให้มันกลายเป็นยี่สิบสามสิบบาทได้เมื่อมันเป็นน้ำมันดิบเมื่อกลั่นต่อไปเพิ่มมูลค่าต่อไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นห้าสิบหกสิบไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นร้อยไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นสองสามร้อยแล้วแต่ว่าเราสามารถที่จะเสนอคุณค่าต่างๆนี้ให้กับลูกค้าได้ยังไงซึ่งมันก็เป็นโอกาสของคนไทยโอกาสของ ของผมที่มีกล่องดำเป็นอุตสาหกรรมข้าวที่หาประเทศอื่นมาสู้ได้
อือฮึ
ยากแล้วก็โชคดีที่คุณพ่อสนิทกับบริษัทผลิตน้ำมันรำข้าวที่ญี่ปุ่นเบอร์หนึ่งของญี่ปุ่น
อือฮึ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็ยังมีทีมเวิร์กอย่างที่เรียนไม่ว่าจะภายในประเทศเองในตัวบริษัทเองภาครัฐภาคเอกชนก็ให้การสนับสนุนอย่างดี
สนับสนุนอือฮึ
รวมถึงต่างประเทศไปที่ ญี่ปุ่นเกาหลี
ค่ะ
ยุโรป ก็คิดว่า ผมทุกวันนี้มีความสุขมาก แล้วก็ผมเชื่อมั่นในสิ่งที่ผมทำมาว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวตัวผม
ค่ะ
สำหรับครอบครัวผม สำหรับบริษัทผมแล้วก็สำหรับประเทศของผมด้วย
เท่ากับว่าโอเคเราได้ล้างหนี้ส่วนหนึ่ง ได้ล้างหนี้ส่วนหนึ่งใช้เวลานานแค่ไหนคะ
มันคือมันไม่ใช่เรื่องของ มูลค่า ทางการเงินหรืออะไรมันคือมูลค่าทางจิตใจของผม
อือฮึ อือฮึ
เอ่อไม่ใช่ผมเองก็ทำให้ผมมีความสุขเองด้วยเมื่อเห็นว่ามันสำเร็จได้เพราะฉะนั้นมันมากกว่า เรื่องของเงินทองหรือว่าเรื่องของอะไรก็แล้วแต่
ในช่วงที่กำลังจัดการบริหารจัดการทั้งหมดหลังจากที่ตัวเองทราบเรื่องตั้งแต่รู้ว่าติดหนี้มาเนี่ยเคยคิดจะปิดบริษัทแม้แต่จุดเล็กๆในใจไหมคะ
ไม่มีจริงๆครับ ถ้าถ้ามีก็คงบอกตรงๆแต่ว่าไม่เคยคิดจริงๆ ตั้งใจที่จะ ทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้จริงๆและอย่างที่เรียนว่าไม่ใช่ผมคนเดียวมีมีทีมงานที่เป็นลูกน้องของคุณพ่อมีผู้ใหญ่มีคุณอาคุณลุงแล้วก็
อือฮึ
มีครอบครัวที่เข้มแข็ง
ที่คอยสนับสนุนอยู่แล้ว
ที่ที่มีคุณแม่คอยให้กำลังใจที่มีน้องชายที่ พยายามจะช่วยทุกอย่างเท่าที่เขาจะทำได้เพียงแต่ว่าเขาเพิ่งจบมาเขาก็ยังไม่เคยทำงานอะไรมาก่อนผมยังพอมีประสบการณ์ทำงาน สี่ห้า ปีก่อนที่จะเริ่ม
ในขณะที่ต้องล้างหนี้ด้วย แล้วคุณแม่ล่ะคะดูแลยังไง
ครอบครัวเราก็เหลืออยู่สามคน
ค่ะ
คุณแม่ ผมแล้วก็น้องชายน้องชายก็จะเด็กกว่าสามปีเพิ่งเรียนจบมา
ค่ะ
ในขณะเดียวกันที่ตั้งใจทำงานเต็มที่ก็ยังอยากจะเป็นลูกที่ดีด้วย
อือฮึ
ก็ต้องเหนื่อยหน่อยใช่ไหมก็ เวลาสมมติมีหกวันวันอาทิตย์เป็นวันเดียวที่ต้องอยู่ด้วยกันพร้อมกันสามคนผมก็คุยกับน้องเรียกน้องเทียนมานั่งคุยกับพี่แป๊บนึง เออนี่คือวิธีที่เราจะ ใช้เวลากับครอบครัวเราต่อไปกันนี้นี่คือวิธีที่จะจะรับมือกันยังไง
จะรับมือกันยังไง
บอก จันทร์พุธศุกร์ของพี่คือยังอยากเป็นเด็กอยู่ฮะไม่ผมไม่อยากที่จะทำงานจนเครียดมากเกินไปแล้วก็สูญเสียความเป็น
ธรรมชาติของวัยเรา
ธรรมชาติของของวัยเราไปอย่างเงี้ย
อือฮึ
จันทร์พุธศุกร์ของพี่ อังคารพฤหัสเสาร์ของเทียนก็ต่างคนก็ต่างออกไปเที่ยวแต่วันนี้ไม่มีวันไหนที่แม่ต้องอยู่บ้านคนเดียว เพราะว่าถ้าเกิดเป็นช่วง ตอนกลางวันเนี่ยคุณพ่อก็ไปทำงานคุณแม่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรในความคิดผมนะฮะไม่รู้ถูกหรือเปล่า แต่ว่าพอตอนกลางคืนเนี่ยก็คือคุณพ่อต้องกลับบ้านมาทานข้าวแล้วช่วงข่าวตอนสองทุ่มอะไรเงี้ย แล้วในห้องก็ยังมีเสื้อผ้าคุณพ่ออยู่
อือฮึ
หมอนก็ยังใบเดิมอยู่ก็คือยังไม่รู้สึกว่าท่านไปไหน ก็ ยินดีที่จะกลับบ้านเพื่อที่จะ
อยู่เป็นเพื่อนคุณ
กลับมาอยู่เพราะฉะนั้นเวลาผมมีเท่าไหร่ก็หารสองไปก่อน เพื่อเพราะยังไงคุณแม่ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
นี่คือสิ่งที่เรารับมือกับน้องชายด้วยในณขณะนั้น
ซึ่งน้องก็เก่งมากนะฮะเพราะว่าอายุเขายังน้อยกว่าผมตอนนั้นเขายี่สิบยี่สิบสองเอง
ค่ะ
เขาก็ ช่วยเหลือผมทุกอย่างไม่เคยบ่นไม่เคยท้อหรือว่าอะไรเพราะฉะนั้นสองคน ทำด้วยกันก็
เป็นทีมเวิร์ก
เป็นทีมเวิร์กที่ทำแล้วมีความสุข
ต้องบอกว่าเป็นทีมเวิร์กที่มีประสิทธิภาพจริงๆคุณผู้ชมค่ะทั้งทีมเวิร์กในบริษัททั้งทีมเวิร์กที่บ้านจนสามารถล้างหนี้ได้จากเก้าหลักอย่างที่น้องทิมบอกค่ะ หลังจากล้างหนี้แล้วเป็นยังไงเริ่มจากตรงไหนก่อน
อันแรกแผนแรกคือว่าทำให้มันเป็นศูนย์ให้ได้ พอมันเป็นศูนย์ให้ได้ก็เริ่มทำให้มันเป็นบวกมากขึ้น
อือฮึ
เมื่อมันบวกในระดับหนึ่งซึ่ง ศักยภาพมันมีที่ติดหนึ่งในห้านี่ไม่ใช่เป็นความเก่งหรืออะไรของผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นนะจริงๆแล้วประเทศไทยให้ผมมา
อือฮึ
เพราะว่าทรัพยากรเหล่านี้นี่คือของประเทศชาติทั้งนั้นของ ชาวนาที่ที่ ตั้งใจทำให้อุตสาหกรรมข้าวเป็นที่รู้จักของของทั่วโลก ตามริมแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าเกิดใครเคยขับรถออกจากกรุงเทพไปอยุธยาไปสิงห์บุรีไปสระบุรีก็คือว่าริมแม่น้ำก็คือซ้ายขวาก็คือเขียวหมด คือข้าวหมดคือ
ทีมเคยขับไปดูไหมคะ
อ๋อทุกก็ทุกวันนะ
จริงเหรอ
ครับก็ต้องไปไปหาพี่ๆเพื่อนๆผู้ร่วมงานที่อยู่ที่นั่นแล้วก็ผม
ค่ะ
คิดว่าถ้าจะทำอันนี้ผมอยากจะรู้ให้มันตกผลึกให้หมด ก็ถ้าจะรู้ให้ตกผลึกหมดมันก็ต้องไปตั้งแต่ต้นน้ำหมายถึงว่าโรงสีก็ต้องไปหาเพื่อไปขอความรู้จากเขาเขาเห็นเราเด็กเขาก็ยินดีที่จะให้ความรู้มา
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ต่อไปก็ต้องเป็นชาวนาคือต้องลงไปให้เห็น
คือไปในทุกๆส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้
คืออยากรู้
ที่จะมาจากรำเนี่ยมาจากไหนหนูต้องไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยเกษตรกรรมเกษตรกรเลย
ครับ ครับ ครับประเทศยุโรปประเทศอเมริกาค่าแรงแพงข้าวก็หายากพื้นที่เขามีจำกัดก็หมายความว่าเขาสร้างมาเป็นอุตสาหกรรมดีกว่ามาเป็นอะไรดีกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็วัตถุดิบไม่มีเพราะฉะนั้นประเทศไทยมีกล่องดำอยู่
อือฮึ
อย่างที่ได้เรียนไว้ตอนต้นคุณพ่อกับผมคิดว่าประเทศไทยมีกล่องดำอยู่ซึ่ง ถ้าเราใส่ใจกับมันสักนิดนึงใส่ความคิดลงไปเนี่ยก็ทำให้เป็น ธุรกิจสุขภาพที่
ที่มีมูลค่าอย่างที่เห็นได้
ที่ ทั่วโลกจะรู้จักประเทศไทยในลักษณะอย่างนี้ ก็คิดว่าถ้าใครรักสุขภาพก็อยากให้คิดถึงประเทศไทย โดยโดย มีน้ำมันรำข้าวของผมเป็นเป็นส่วนหนึ่ง
เราเป็นส่วนหนึ่งเราเป็นส่วนหนึ่ง
ส่วนเล็กๆก็ยินดีฮะดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
ค่ะหลังจากที่เราสานต่ออย่างที่ทีมเล่าแล้วเนี่ยแล้วใน step ต่อไปทำอะไรต่อ
ขยาย
อือฮึ
คือตั้งแต่เนื่องจากสินค้าพืชผลเกษตรเนี่ยมันมีขึ้นมีลงตามราคาน้ำมันสัก
ค่ะ
เจ็ดแปดเดือนที่แล้วก็ร้อยห้าสิบต่อบาร์เรลตอนนี้เหลืออยู่สี่สิบกว่าบาร์เรลเพราะฉะนั้นมันมีขึ้นลงวิธีที่จะแก้ปัญหาขึ้นลงคือต้นทุนเราต้องต่ำที่สุดในตลาด
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เพราะว่ามันเป็นสินค้าพืชผลการเกษตร การที่จะให้ต้นทุนมันต่ำที่สุดก็คือต้องขยายให้ใหญ่เพื่อที่ตัวหารมันกว้าง
ค่ะ อือฮึ
พอตัวตัวฐานมันกว้างแล้วตลาดมันรองรับได้ ก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่จะขยาย
เราขยายยังไงคะ
กู้เพิ่ม <laughs> ก็ต้องกู้แบงค์เพิ่ม
กู้เยอะไหมคะ
ก็เยอะเหมือนกันนะ
เป็นอันนี้เป็นหลักอะไร
ก็เก้าหลักไปไป แต่ <laughs> ก็ฮะ
ไปยังไงไปไปหาธนาคารยังไงด้วยหน้าตาแล้วพี่พี่หนุ่มต้องบอกว่าด้วยวัยแล้วเนี่ยด้วยความละอ่อนน้อยเนี่ยไปหาธนาคารแล้วเราต้องพูดอะไรให้เขารู้สึกอยากเอาเงินให้เรากู้แล้วในจำนวนที่ไม่ได้น้อยด้วย
ผมผมอายุเท่าลูกเขาลูกคนที่ผมไปคุยด้วย
ถามเขาไหมว่าก่อนที่ไปกู้เขาเนี่ยลูกเขา
ไม่เขาถามผมว่าอายุเท่าไหร่ผมบอกยี่สิบห้า เขาบอกอ๋อเท่าลูกเท่าลูกป้าเลย
<laughs> ในวันนั้นนะในวันนั้น
<laughs> ยี่สิบห้า คือก่อนที่จะเริ่มทำงานผมบอกกับน้องชายไว้ก่อนว่า การที่อายุน้อยอาจจะเป็นจุดอ่อน แต่เป็นจุดอ่อนที่ขจัดไม่ได้
อือฮึ
ไม่ว่ายังไงหน้าตาผมก็จะเป็นอย่างนี้
เปลี่ยนได้
อายุผมก็จะเป็นอย่างนี้มันไม่มีทางเลี่ยงได้เพราะฉะนั้นต้องหาวิธีอื่นแก้ ถ้าเด็กเนี่ยมันขาดความเชื่อถือคือไม่มีประสบการณ์ไม่มีอะไรแต่ถ้าเรา
อือฮึ ค่ะ
ตั้งใจที่จะศึกษาให้รู้ให้ตกผลึกเกาให้ถูกที่คันคันที่ไหนเกาที่นั่น ก็สามารถที่จะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ใหญ่ได้ว่าถามอะไรมาผมต้องพยายามตอบให้ได้ให้หมดซึ่งผม
อือฮึ
ไม่รู้สึกเหนื่อยกับมันเพราะว่าผมตั้งใจมีความสุขที่จะเรียนรู้เพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
มีหลักในการบริหารยังไง
เอ่อ ไม่กลัวปัญหาปัญหามาปัญญามี คิดว่า ตราบใดก็ตามเราไม่รู้ก็ถามคนอื่นก็ได้มี ทีมงานคอยช่วยเหลือมีผู้ใหญ่คุณลุงคุณอาที่ที่ผมเคารพรักท่านก็รักผมเนี่ย
อือฮึ
คอยให้เป็นกำลังใจ คือคิดว่าปัญหาอะไรในโลกก็แก้ได้ถ้า ตั้งใจที่จะทำต่อไป
ด้วยวัยที่แตกต่างจากทีมของคุณพ่อค่อนข้างมากมีช่องว่างระหว่างวัยในการทำงานไหมคะดูเหมือนว่าทีมจะไม่มีช่องว่างนั้นเลยทุกทุกขณะที่เราคุยกันทีมจะบอกว่าไม่รู้ก็จะถาม
ครับ
อือ
เอ่อ หลายคนนะฮะอุ้มผมมาตั้งแต่ยังสี่ห้าขวบเพราะว่าทำงานกับคุณพ่อมาหลายปีก็เห็นผมเพิ่งเกิดขึ้นมา
อือ ค่ะ
ทุกวันนี้ผมต้องมาทำงานกับเขาใช่ไหมฮะ ผมจำได้ว่าตอน ที่คุณพ่อเสียใหม่ๆเนี่ย มันแน่นอนอยู่แล้วที่พนักงานเขาก็ต้องรู้สึกกังวลใจ ว่าน้องทิมเขาเรียกว่าน้องทิม <laughs> น้องทิมเข้ามาเนี่ยจะทำให้จะเป็นกัปตันเรือแทนคุณพ่อได้ไหมเพราะว่าเรือก็ใหญ่พอสมควร
เขาถามใช่ไหม
เขาเขาก็เขาคิดฮะผมดูผมก็รู้ว่าเขาคิดคงต้องคิดอยู่แล้วแต่ว่าผมก็ไม่ได้ถาม
ค่ะ
ผมก็สื่อสารกับเขาเป็นสิ่งสำคัญสื่อสาร ก็บอกเขาตรงๆว่าผมเข้าใจนะถ้าถ้าพี่จะต้องกลับไปที่อื่นหรือว่าพี่จะต้องทิ้งเรือลำนี้เพราะว่า พี่ก็มีครอบครัว
อือฮึ
พี่ก็มีภรรยามี ลูก ที่จะต้องดูแลเพราะฉะนั้นผมเข้าใจ ผม ไม่สามารถที่จะให้ คำสัญญาได้ว่าจะทำได้เก่งเท่าคุณพ่อแต่ว่าผมสัญญาได้ว่าผมพยายามเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ในอดีตอาจจะเป็นพวกพี่ทุกคนทำงานให้คุณพ่อ กับผมเนี่ยพี่ทำงานกับผม ไม่ใช่ทำงานเพื่อผมไม่ใช่ทำงานให้ผม ทำงานกับผมเราทำงานด้วยกันเป็นทีมไม่ใช่ว่ามีผู้นำคนใดคนหนึ่งแล้วก็ ตัดสินใจทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราตัดสินใจกันเป็นทีมแล้วก็
ร่วมกัน
แล้วก็เริ่มสนิทมากขึ้นก็อย่างที่บอกนะก็ ถ้าอายุน้อยเนี่ยมันแก้ไม่ได้ยังไงมันก็ต้องน้อยอย่างนี้มันเราจะไปเร่งให้มันกลายเป็นสามสิบ
อือฮึ
สามสิบเอ็ดมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราก็ต้องหาอะไรทดแทนในการสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็ความเข้าใจในอุตสาหกรรมต่างๆในการบริหารอะไรก็แล้วแต่
ทิมได้วิธีคิด วิธีการบริหารแบบเนี้ยมาจากไหน
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีวันนี้ก็มาจากคุณพ่อคุณแม่บวกกันวิธีคิดของคุณพ่อวิธี ดูแลลูกน้องของคุณแม่วิธี ทำงานหรือว่าอะไรเพราะคุณพ่อเป็นคนขยันเพราะฉะนั้นผมเห็นมาตลอดว่า คนเรามีความสุขกับการทำงานได้อย่างที่อย่างที่คุณพ่อเป็นท่านก็อาจจะไม่ได้สอนเป๊ะๆว่า ถ้าเจอสถานการณ์อย่างนี้แก้อย่างนี้
ค่ะ
แต่ท่านสอนให้เห็น ด้วยวิธีสอนของท่านเองหรือว่าการที่ส่งผมไปอยู่ต่างประเทศคนเดียว
อือฮึ
ในเมืองเล็กๆที่มันไม่มีคนอยู่ตั้งแต่เด็กมันก็ ทำให้รู้สึกว่า เคยมีปัญหามาแล้วก็แก้ได้สักวันหนึ่งมันก็จะผ่านไป
อือฮึ
ถ้าเราไม่ยอมแพ้มันสักก่อนมันก็สักวันหนึ่งมันก็จะถึงเวลาของเราเอง
เหมือนกับว่าทิมเองเนี่ยไม่ได้รับการบอกเล่าจากคุณพ่อทั้งหมด
ครับ
แต่ทิมได้เห็นจากประสบการณ์ตัวเอง
ซึ่งผมคิดว่าดีกว่าในลักษณะที่ว่าได้สัมผัสจริงๆ
ใช่ได้เห็นที่คุณพ่ออืมได้เห็นคุณพ่อทำเพราะฉะนั้นทิมเห็นตัวอย่างได้อย่างชัดเจนมากกว่าที่มานั่งเล่า
ครับถูกครับ
ณวันนี้เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จหนึ่งก้าวต้องบอกว่าเป็นก้าวใหญ่ๆเลยถ้าคุณพ่อได้รู้อยากจะบอกอะไรกับความสำเร็จนี้กับท่าน
ก็ อยากจะบอกว่าไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่า ผม พอที่จะดูแลครอบครัวได้แล้วก็พอที่จะ ดูแลบริษัทได้อาจจะได้ไม่ดีเท่าคุณพ่อแต่ก็ พยายามเต็มที่แล้ว
อือฮึ
แล้วก็ ก็จะตั้งใจทำไปเรื่อยๆก็ขอให้คุณพ่อเป็นกำลังใจให้ผม
ซึ่งต้องบอกว่าพี่เองก็เชื่อ เพราะว่าทีมเองก็หลุดปากมางั้นแสดงว่าทีมเองก็มีทั้งความเชื่อและศรัทธาอยู่ในหัวใจตอนนี้ว่าคุณพ่อเนี่ยก็กำลังมอง แล้วก็กำลังให้กำลังใจอยู่เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่
ครับผม
นะคะ
ครับ
ทำอยู่นานแค่ไหนถึงได้กลับไปเรียน
สองปีครึ่งครับ
งั้นแสดงว่าลาอาจารย์มันนานมากสองปีนี้ถือว่านานมาก
คืออย่างเงี้ยฮะฝรั่งดีนิสัยดีมากอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยก็บอกเขาเข้าใจเพราะฉะนั้น เจ็ดแปดปีอะไรก็ทำไปเถอะเพราะว่าการที่ที่มาทำตรงนี้ได้เนี่ย มันก็คือการเรียนรู้อย่างหนึ่ง
เรื่องเรียนที่เราพูดถึงนะคะต้องบอกว่าน้องทิมค่ะกำลังเรียนปริญญาโทถึง
สองใบครับ
สองใบนะคะสองใบนี้คือเรียนที่ไหนบ้างเรียนอะไร
เอ่อ อันหนึ่งเนี่ยเป็นบริหารธุรกิจที่มหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที
ค่ะ
ที่สหรัฐ สองสองป้ายรถไฟต่อมาคือมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เรียนภาวะผู้นำการเมืองการปกครอง ซึ่งจริงๆแล้วถ้าปริญญาโทที่เมืองนอกเนี่ยมันต้องใช้เวลาสองปีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สองใบบวกกันก็ควรจะเป็นสี่
สี่
แต่ว่าเขาคิดว่าไม่ว่าจะอยู่จะบริหารประเทศหรือว่าบริหารบริษัท ก็คือหลักการบริหารคล้ายๆกัน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเขาให้โอนหน่วยกิตได้เขาบอกลดให้ปีหนึ่งก็เลยสามปีได้ปริญญาโทสองใบตอนตอนนั้นสมัครนั้นยังเด็กอยู่ <laughs> ก็แป๊บเดียวยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแป๊บเดียวยี่สิบแปดกลับมาก็ยังไม่เท่าไหร่ตอนนี้ยี่สิบแปดละ
เราเห็นว่าเป็นสามปีเราก็เลยอ๋อสองใบเลย
ก็ ใช่ใช่แล้วคุณพ่อยังอยู่ไหมฮะก็เรียนไปแต่ตอนนี้คุณพ่อไม่อยู่แล้วก็
อือฮึ
อยากจะรีบเรียนให้จบจบ
คุณผู้ชมคงจะสังเกตว่าในในมหาวิทยาลัยที่น้องทิมเลือกคือเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดทั้งสองแห่งทั้ง เอ็ม ไอ ที แล้วก็ Harvard นะคะเป็นมหาวิทยาลัยที่คนต้องเรียนเก่งมากๆถึงได้กล้าเลือกเรียนถึงสองมหาวิทยาลัยคือโดดเด่นทั้งสองมหาวิทยาลัยแล้วยากโดดเด่นทั้งสองสาขาที่เรียนคิดสักนิดไหมคะว่า จะกลับไปเรียนดีหรือไม่กลับไปเรียนดี
คิดว่ายังไงก็ต้องกลับ แต่ว่าจะนานเท่าไหร่ก็นานเท่านั้น หมายถึงว่าคุณแม่ รู้สึก ใช้ชีวิตเหมือนปกติได้ คือมันคงจะไม่เหมือนเดิม แต่ว่า
คุณแม่เข้มแข็ง
เข้มแข็งเมื่อไหร่เมื่อไหร่นั้นผมจะไป
พออืม
เมื่อธุรกิจเข้มแข็งพอมีทั้งระบบ มีทั้งวิธีการทำงาน มีคนที่ผมเชื่อใจแล้วก็มีความสามารถอยู่ ผมก็จะกลับไป สาเหตุที่จะต้องกลับไปก็เพราะว่าวันที่คุณพ่อไปส่งตอนนั้นยังนอนดอนเมืองอยู่เลยฮะ ที่ที่ดอนเมืองคุณพ่อให้กระดาษแผ่นเล็กๆมาหนึ่งใบมีอยู่ห้าข้อแล้วก็เขียนว่าภูมิใจมากนะที่เข้ามหาวิทยาลัยที่ที่ดีที่คุณพ่ออยากจะให้เข้า
ค่ะ ค่ะ
แค่นี้พ่อก็พอใจแล้ว
อือฮึ
ก็ ก็เลยยังไงก็ต้องกลับ แต่เมื่อพร้อมคือผมก็ไม่ได้เร่งรีบแต่เมื่อสองปี มันอะไรดีขึ้นน้องชายก็เก่งขึ้นมากคุณแม่ก็เข้มแข็งขึ้นมากก็ ผมก็สบายใจแล้วก็มีความสุข
งั้นแสดงว่าความสบายใจนั้นเกิดมาจากส่วนหนึ่งคือน้องชายมีส่วนทำให้เรา
ใช่
ได้กลับไปเรียนได้เร็วขึ้นนะคะแล้วใครไป
เก่งกว่าผมอีกน้องชายเดี๋ยวนี้
งั้นแสดงว่าน้องชายตอนนี้คือดูแลคุณแม่ด้วยแล้วก็ดูแลงานบริษัทให้ด้วย
ใช่ ใช่ ครับ
จริงเหรอ
ผมเองก็ดูครับเพราะเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีมีอินเทอร์เน็ตมีอีเมลอะไรก็
อือฮึอือฮึ
บริหารช่วยช่วยกันได้
ค่ะ
แต่ว่าการที่จะลงมือทำก็คงต้องเป็นเขาเพราะเขาอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
กับคุณแม่ผมก็พยายามที่จะโทรไปคุยบ่อยๆแล้วก็เหมือนกับยังอยู่ไม่ได้ไกลกัน
ไม่ได้ไกลกัน
เพราะเดี๋ยวเทอมเดียวก็สามเดือนแล้วฮะเวลาผ่านไปเร็วสามเดือนทีนึงก็ปิดเทอมนึงก็กลับมาหาทีนึง
สั อือฮึ
แล้วก็มามีความสุขเห็นแล้วผมก็กลับไปหนาวต่อที่เมืองนอก
ทุกครั้งที่กลับมาก็จะแตะมือกับเทียน
<laughs> ครับ
เพราะว่าเทียนตอนนี้เทียนดูแลคุณแม่กี่เดือนแล้วคะ
สามเดือนครึ่งแล้วฮะ
ดูแลบริษัทด้วยสามเดือนครึ่งงั้นแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเทียนเทียนก็ออกล้านลาได้
สามเดือนครึ่ง ผมสามอาทิตย์ไงฮะยังไงก็กำไรอยู่ดี สามเดือนกับสามอาทิตย์
สามอาทิตย์นะคะงั้นแสดงว่าหน้าที่ที่กลับมาครั้งนี้เนี่ยของน้องทิมก็คือมาดูแลคุณแม่แล้วก็มาบริหารงานของบริษัท
คุณแม่เป็นเบอร์หนึ่งก็คือตั้งใจที่จะกลับมาให้คุณแม่
คุณแม่มาก่อน นะคะ
คิดถึงเองด้วยคุณแม่บอกไม่ต้องกลับมาแล้ว <laughs> ทำอะไรเที่ยวไปเถอะผมก็คิดถึงอยากกลับ
เราคิดถึงคุณแม่ วันนี้ขอบคุณน้องทิมค่ะ
ขอบคุณครับ